โปรไฟล์ช่องของท่านใดนะครับมีปัญหาตรงนี้ ติดเหลืองติดแดง ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ นะครับ อย่าเพิ่งปิดช่องอย่าเพิ่งปิดโหมดมืออาชีพอย่าเพิ่งท้อ มีวิธีการแก้ไข นะครับแล้วก็ได้ผล นะครับมีเพื่อนของผมนะครับ ที่ ติดตามกันอยู่ในเพจ นะครับมีปัญหาตรงนี้ ทักมา ผมก็ได้บอกวิธีการแก้ นะครับจนตอนนี้ โปรไฟล์ที่บอกว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ล่าสุด เมื่อวานทักมาหาผมขอบคุณ นะครับ เพราะว่าตอนนี้โปรไฟล์ ที่มีปัญหาตรงนั้นแจ้งเตือน นะครับแจ้งเตือนมาบอกว่าโปรไฟล์สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ฉะนั้น ทุกอย่างมีทางออกทุกอย่างมีปัญหา อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งปิดโหมดมืออาชีพ นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานี้ นะครับ ให้ท่าน นะครับ ดูปัญหาที่เขาแจ้งเตือนมาแล้วก็เข้าไป ทำการ ลบนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรทั้งนั้นให้ลบออกอย่างเดียวตามขั้นตอนที่เขาแนะนำ นะครับผม ตรงนี้ การแนะนำโปรไฟล์จะไม่แจ้งว่าละเมิด หรือกล่องข้อความการสนับสนุนจะไม่แจ้งการละเมิดนะครับ สำหรับ ช่องที่ยังไม่ผ่านรายได้นะครับจะแจ้งเตือนมา โดยตรง นะครับ แต่น้อยมากที่จะแจ้งมาแจ้งเตือนมาแบบนี้ นะครับผม วิธีการแก้ไข นะครับ ให้ท่านแคปหน้าจอ ทุก กระบวนการ ทั้งในเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของคลิปวิดีโอหรือ การละเมิดกฎชุมชนหรือ ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แคปหน้าจอมาถ้าเป็นโปรไฟล์ ช่องหลักก็ให้แคปหน้าจอโปรไฟล์เราเช่นกันกับในเพจ นะครับ แล้ว นำ ภาพเหล่านี้ไปแนบ นะครับโดยเข้าไปที่ ความช่วยเหลือและการสนับสนุนและเข้าไปที่กล่อง นะครับ รายงานปัญหา ถ้าเป็น Facebook หลักของเรานะครับที่เปิดโหมดมืออาชีพก็ให้เข้าไปที่โปรไฟล์ ถ้าเป็นที่เพจก็เข้าไปที่เพจนะครับเข้าไปให้ตรงหัวข้อนะครับ Facebook จะได้ ตามให้เราเร็วแก้ไขให้เราเร็ว นะครับ พอเข้าไปเราก็แนบรูปนะครับขั้นตอนสุดท้ายให้แนบรูป รายงานปัญหาตามที่เรา กระทบ นะครับ ให้ทีม Facebook ทีมงานที่เป็นคน เข้าไปตรวจสอบและทำการแก้ไขนะครับโดยเรารู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็ขอบคุณตรงนี้นะครับ ประมาณ จริงๆแล้ว7วันนะครับแต่ของเพื่อนเรานะครับ ประมาณ2อาทิตย์ นะครับจากที่สร้างรายได้ไม่ได้ติดเหลืองนะครับ และ ตอนนี้ สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับผมแก้ได้ นะครับผมระหว่างที่ส่งเรื่องนะครับ ท่านอย่าเฉย ลงคลิปวิดีโอปกติแต่หลีกเลี่ยงการละเมิด แค่นี้ ทั้งลิขสิทธิ์เสียงเพลง ทั้ง กฎชุมชนอย่าให้ผิด ทำไปเรื่อยๆและช่วงนี้นะครับ ที่แจ้งเตือนมาบอกว่าสามารถสร้างรายได้ได้ ตอนนี้ผมก็แนะนำ นะครับให้เพื่อนลงคลิปวิดีโอปกติ นะครับ ฉะนั้น ทุกอย่างนะครับ มีวิธีการมีขั้นตอน นะครับก็ ท่านใดที่ไม่เข้าใจนะครับก็ฟังคลิปนี้หรือ สงสัยติดขัดตรงไหนก็ทักมาหาผมหลังบ้านได้นะครับผมยินดีที่จะ สนับสนุน ทุกท่าน นะครับเป็นกำลังใจให้ สู้ๆเพื่ออนาคตที่มีรายได้ นะครับผม ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ